อยากจะให้ ผู้ที่เข้ามารับบริการเนี่ยได้พ้นจากความทุกข์ความลำบากของร่างกายและจิตใจ
คนที่ฉลาดแล้วคนที่คิดว่าตัวเองเรียนเก่ง อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า นะครับ เก่งแล้วก็ดีได้ แล้วก็มีความสุขในชีวิตได้สบายๆ
อาชีพแพทย์เป็นอาชีพที่เสียสละครับ แล้วก็ทำงานหนักมาก แล้ว ความสุขที่ได้รับจากอาชีพนี้ก็คือการเห็น ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเขาได้ ได้รับการเยียวยาแล้วก็สุขภาพดีขึ้น ผมก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องอสสัมชนิกนะครับ ที่เป็นแพทย์ ทันตแพทย์เภสัชกร หรือหรือมีอาชีพเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพของ ประชาชนนะครับ ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่โรงเรียนได้จัดงานนะครับ ในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปีโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ และเป็นเป็นเรื่องที่เราจะทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนแทนคุณแผ่นดินได้เต็มที่เลยทีเดียวครับ มากันให้ได้ทุกคนนะครับ